สวัสดีค่ะ ช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถ้าใครตามข่าวอยู่จะรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่า มีเรื่องใหญ่ๆ สอง เรื่องเกิดขึ้นแทบจะพร้อมๆกันเลย เรื่องหนึ่งคือภัยพิบัติครั้งใหญ่ น้ำท่วมหนักมากที่หาดใหญ่ อีกเรื่องก็คือ เรื่องการเมืองที่ร้อนขึ้นมาทุกวันเลยคำว่ายุบสภานี่ได้ยินตลอด จนตอนนี้ดูเหมือนว่าสองเรื่องนี้มันจะพันกันจนแยกไม่ออกแล้วล่ะค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วเนี่ยแหละ คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันในวันนี้ ว่าภัยธรรมชาติที่ดูเหมือนจะอยู่ไกลจากสภามากเนี่ย เออ มันกลายมาเป็นตัวจุดชนวนวิกฤตการเมืองได้ยังไง และไอ้กลไกที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่ายุบสภาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำงานแบบไหน วันนี้เรามีข้อมูลในมือหลายชิ้นมากครับ ตั้งแต่ข้อมูลดาวเทียมแบบแข็งๆจากจิสดา ไปจนถึงเสียงสะท้อนของคนจริง ๆ ในโพลเลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์ที่ไปขุดดูเลยว่า ระบบมันพังตรงไหน เราจะเอาทั้งหมดนี้มาต่อกันให้เห็นภาพเดียวครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลย ที่หาดใหญ่ ภาพความเสียหายที่ออกมามันดูรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจริง ๆ นะคะ ข้อมูลจาก จี ไอ เอส ดี เอ นี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่ามันไม่ใช่แค่น้ำท่วมธรรมดาแล้ว
ไม่ใช่เลยครับ จี ไอ เอส ดี เอ ใช้คำว่ามหาอุทกภัยเลยด้วยซ้ำ ตัวเลขที่เขาประเมินจากภาพถ่ายดาวเทียมออกมานี่น่าตกใจมากนะ มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบไปกว่า หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยยี่สิบ หลังคาเรือนครับ
โห แสนกว่าหลังคาเรือน นึกภาพตามแล้วมันคือเมืองเล็กๆ ทั้งเมืองเลยนะคะ นั่นหมายถึงมีคนหลายแสนคนที่ชีวิต แบบว่าพลิกผันไปในชั่วข้ามคืนเลย แล้วความเสียหายในแง่ตัวเงินล่ะคะ พอจะประเมินได้ไหม
ประเมินได้คร่าวๆครับ จี ไอ เอส ดี เอ คาดการงบฟื้นฟูเฉพาะส่วนของบ้านเรือนนะ ยังไม่รวมธุรกิจหรือโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ก็ปาเข้าไปกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทแล้ว
พันสองร้อยล้าน
ครับ ซึ่งตัวเลขนี้เขาคำนวณจากความเสียหายจริง ๆ ไม่ได้เดาสุ่มๆ
ในรายละเอียดที่เห็นคือเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนตกอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท บางบ้านนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าพังหมดอาจจะพุ่งไปถึงเกือบ สองหมื่น บาทเฉพาะค่าซ่อม ซึ่งสำหรับหลายคนนี่คือเงินเดือนทั้งเดือนเลยนะคะ มันหนักหนาสาหัสจริง ๆ คำถามคือทำไมครั้งนี้มันถึงได้หนักขนาดนี้ล่ะคะ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ตรงกันว่ารูปแบบของภัยพิบัติครั้งนี้มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ที่ผ่านมาเนี่ยคนหาดใหญ่จะคุ้นเคยกับน้ำที่มาจากทางอำเภอสะเดา
อ๋อ ที่มันจะค่อยๆมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันจะค่อยๆมา ใช้เวลาเดินทางวันสองวัน พอมีเวลาให้ขนของขึ้นที่สูงเตรียมตัวรับมือได้ทัน
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่ใช่เลยครับ ครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าระเบิดฝน หรือ rain bomb
ระเบิดฝน
ครับ พูดง่ายๆ คือเหมือนมีใครเอาถังน้ำขนาดยักษ์ไปเทลงบนเขาคอหงส์ที่อยู่ติดกับเมืองเลย ฝนมันตกหนักมากในพื้นที่เล็กๆ ในเวลาสั้นๆ มวลน้ำมหาศาลก็เลยไหลทะลักลงมาถล่มใจกลางเมืองโดยตรง
แบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลย
ใช่ครับ แถมยังมาตอนกลางดึกด้วย เวลาเตรียมตัวจากวันสองวัน หดเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
พอรูปแบบภัยเปลี่ยนไป แต่ระบบรับมือยังเหมือนเดิม ผลลัพธ์ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ซึ่งดูเหมือนความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ก็สะท้อนออกมาทางผลโพลของนอตกรุงเทพโพลชัดเจนมากเลยนะคะ เขาบอกว่ารัฐบาลสอบตกแทบทุกด้านจริง
ใช่ครับ ตัวเลขมันฟ้องชัดมาก ประสิทธิภาพโดยรวมในการจัดการภัยพิบัติครั้งนี้เนี่ย ประชาชนให้คะแนนอยู่ในระดับแย่มากถึง หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ๆ โห เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนภัย การช่วยเหลือ การสื่อสาร คือตกหมดเลย แล้วตัวเลข หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์นี้แหละครับ คือเชื้อไฟทางการเมืองชั้นดีเลย มันคือตัวเลขที่ทำให้นักการเมืองในสภาเริ่มมองหน้ากันแล้วว่า รัฐบาลนี้จะไปรอดไหม
ซึ่งมันน่าแปลกใจนะคะ เพราะถ้าพูดกันตามหลักการแล้วประเทศไทยเราก็มีกฎหมาย มีแผนรองรับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ด้วยนะ บทวิเคราะห์ของ Policy Watch เขาเจาะลึกเรื่องนี้ไว้ดีมาก เขาบอกว่าเรามีพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งหัวใจสำคัญของมันคือหลักการสากลที่เรียกว่า ผู้บัญชาการเหตุการณ์คนเดียว หรือ Single Command
Single Command ก็คือในภาวะวิกฤตต้องมีแม่ทัพแค่คนเดียวสั่งการ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ทุกคนจะได้รับคำสั่งจากที่เดียวถูกไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ หลักการคือเพื่อให้เกิดเอกภาพ ตัดสินใจได้รวดเร็ว ทรัพยากรไปถึงถูกที่ถูกเวลา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่หาดใหญ่กลับ ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง
เดี๋ยวนะคะ คือเรามีกฎหมายที่ออกแบบมาอย่างดี บอกว่าในภาวะวิกฤตต้องมีแม่ทัพแค่คนเดียว แต่พอเกิดเรื่องจริง เรากลับตั้งแม่ทัพขึ้นมา สาม คนในพื้นที่เดียวกันอย่างนั้นเหรอคะ มันเหมือนกับการให้คน สาม คนพยายามขับรถคันเดียวกันเลยนะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ รัฐบาลเลือกใช้กฎหมาย สาม ฉบับซ้อนกัน คือมีทั้งศูนย์ของจังหวัดที่มีผู้ว่าเป็นแม่ทัพตามกฎหมายปกติ มีศูนย์ส่วนหน้าของทหารที่เป็นแม่ทัพภายใต้พรกฉุกเฉิน แล้วก็ยังมีศูนย์บริหารจัดการน้ำระดับชาติที่มีรองนายกดูแลอยู่อีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห
ผลก็คืออย่างที่ว่าเลยครับ คนหนึ่งจะเลี้ยวซ้าย อีกคนจะเลี้ยวขวา อีกคนเหยียบเบรก รถมันก็ไม่ไปไหน
ประชาชนก็สับสนว่าจะฟังใคร
ใช่ครับ เจ้าหน้าที่หน้างานก็ไม่รู้จะรับคำสั่งจากใคร ทรัพยากรก็ติดขัดไปหมด
ที่น่าเจ็บใจคือ ฉันจำได้ว่าหาดใหญ่เคยถูกยกให้เป็นเมืองต้นแบบเรื่องการรับมือภัยพิบัติ เป็นเมืองที่ฟื้นตัวได้เร็ว หรือ Resilient City มาก่อนไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ และนั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เรียกว่ากับดักแห่งความสำเร็จก็ได้นะ
กับดักแห่งความสำเร็จ
คือพอเราเคยรับมือกับโจทย์แบบเดิมๆ ได้สำเร็จมาตลอด เราก็จะเกิดความมั่นใจว่าเอาอยู่ จนเกิดความชะล่าใจ ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับโจทย์ข้อใหม่ที่มันยากกว่าเดิม รุนแรงกว่าเดิม
แต่ถ้ามองในมุมของคนทำงานหน้างาน การที่เคยรับมือสำเร็จมาตลอด มันก็อาจจะทำให้เกิดความมั่นใจได้จริง ๆ นะคะ มันยากเหมือนกันที่จะให้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย
แน่นอนครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลย แต่ในเชิงระบบแล้วเราจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ ระบบที่ดีมันต้องตั้งสมมติฐานถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเสมอ หรือ worst case scenario อย่างระบบเตือนภัย Cell Broadcast ที่ส่งข้อความเข้ามือถือเนี่ย พอเอามาใช้จริง มันถูกส่งบ่อยเกินไป จนคนรู้สึกรำคาญ พอมีข้อความเตือนภัยจริง ๆ เข้ามา
คนก็เลยไม่รู้สึกถึงความเร่งด่วนอีกต่อไป
ถูกต้องครับ พอภัยมาในรูปแบบใหม่ที่ไม่คาดคิด ระบบที่เคยดูดีบนกระดาษทั้งหมดมันก็เลยล้มไม่เป็นท่า
เข้าใจเลยค่ะ แล้วความโกลาหลและความล้มเหลวเชิงระบบทั้งหมดที่หาดใหญ่นี่แหละ ที่กลายเป็นลมพายุลูกใหม่พัดเข้าสู่สภา จนมาถึงเรื่องการยุบสภาได้ยังไงคะ ตรงนี้แหละคือจุดเชื่อมที่สำคัญมาก
มันเชื่อมกันโดยตรงและรวดเร็วมากครับ เพราะผลกระทบจากมหาอุทกภัยครั้งนี้มันสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างรุนแรง คะแนนนิยมของรัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ที่สะท้อนออกมาจากโพลหลายสำนักมันดิ่งลงอย่างน่าใจหาย
พอคะแนนนิยมตกต่ำ
ในทางการเมืองก็จะเกิดกระแสที่เรียกว่ายุบสภาหนีความเสื่อมขึ้นมาทันที
เหมือนเป็นการชิงตัดไฟแต่ต้นลมก่อนที่ไฟจะลามมาไหม้บ้านตัวเองว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือเป็นการประเมินว่าถ้ารอต่อไปสถานการณ์อาจจะแย่ลงเรื่อยๆ สู้ชิงยุบสภาตอนนี้แล้วไปวัดกันในสนามเลือกตั้งเลยดีกว่า อย่างน้อยก็ยังได้คุมเกมอยู่บ้าง แล้วผมว่าตัวนายกเองก็รู้ดีถึงกระแสนี้
หมายถึงประโยคเด็ดที่ท่านตอบนักข่าวใช่ไหมคะ ที่ว่าอยู่ไม่เกิน สามสิบเอ็ด มกราคมก็แล้วกัน ตอนนั้นคือนักข่าวตีความกันไปร้อยแปดเลย มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง
ถูกต้องครับ ประโยคนั้นมันกำกูลและทรงพลังมาก มันเปิดช่องให้ตีความได้ทันทีว่า การยุบสภาอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ก่อนถึงเส้นตาย เป็นการส่งสัญญาณไปถึงทุกพรรคการเมือง ว่าให้เตรียมตัวให้พร้อม ขณะเดียวกัน เราก็จะเห็นรัฐบาลพยายามสร้างข่าวดีอื่น ๆ ขึ้นมากลบกระแสลบ
อ๋อ ที่มีข่าวจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งใหญ่
ใช่ครับ หรือการเร่งผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ เป็นความพยายามที่จะดึงคะแนนนิยมกลับมา
ตอนนี้ทุกคนเลยพูดถึงคำว่ายุบสภากันหมดเลยนะคะ แต่มันเหมือนเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ที่บางทีเราก็ยังไม่เข้าใจความหมายจริง ๆ ของมันเลย ตกลงแล้วตามตำราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ
ถ้าเอาแบบกระชับที่สุดนะครับ ตามเอกสารของวุฒิสภาอธิบายไว้ว่า การยุบสภาคือ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรี เพื่อสั่งให้สสทั้งหมดพ้นจากตำแหน่งก่อนจะครบวาระ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่
ใช่ครับ ภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
แล้วทำไมเราต้องมีกลไกนี้ด้วยคะ วัตถุประสงค์หลักๆของมันคืออะไร
มีเหตุผลหลักๆ อยู่สองข้อครับ ข้อแรกคือเป็นเครื่องมือของรัฐบาลหรือฝ่ายบริหาร เพื่อใช้ถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายนิติบัญญัติหรือสภา คือถ้าสสกดดันรัฐบาลมากไป หรือทำงานร่วมกันไม่ได้ รัฐบาลก็อาจจะใช้ไพ่ใบนี้
ส่วนข้อที่สอง
ข้อ สอง ซึ่งสำคัญมากในทางประชาธิปไตย คือมันเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนเป็นคนตัดสินโดยตรง เมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองใหญ่ ๆ ที่หาทางออกไม่ได้ ก็กลับไปถามเจ้าของอำนาจที่แท้จริงผ่านคูหาเลือกตั้ง
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเราเอาทฤษฎีนี้มาจับกับสถานการณ์ปัจจุบัน การยุบสภาที่อาจจะเกิดขึ้นครั้งนี้ มันเข้าข่ายข้อไหนคะ เป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนจริง ๆ หรือว่าเป็นเกมการเมือง
คำถามดีมากครับ ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ มันเข้าข่ายเหตุผลหนึ่งในตำราอย่างชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลัก ประกาศว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
อ๋อ คือเหมือนกับว่า ถ้าจะโดนซักฟอกในสภาให้เสียหน้า ก็ชิงยุบสภาให้ประชาชนทั้งประเทศเป็นคนตัดสินแทนไปเลย แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มันคือการชิงเปลี่ยนสนามรบ จากเดิมที่จะต้องสู้กันในสภา ซึ่งรัฐบาลอาจจะตกเป็นรอง ก็เปลี่ยนไปสู้กันในสนามเลือกตั้งแทน และคำพูดของฝั่งรัฐบาลที่ว่า ถ้ายื่นมาก็ยุบ ก็เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆว่านี่คือยุทธศาสตร์ที่พวกเขาวางไว้
แต่ดูแล้วเรื่องมันไม่ง่ายแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะมีอีกเรื่องที่ใหญ่ไม่แพ้กันค้ำคออยู่ นั่นก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ และนี่คือตัวแปรที่ทำให้เกมนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกหลายเท่า มันเหมือนเกมโป๊กเกอร์ที่ทุกคนมีไพ่ในมือ แต่ไม่มีใครกล้าเปิดก่อน เพราะไม่รู้ว่าไพ่ของคนอื่นคืออะไร
งั้นเริ่มที่ฝั่งรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ไพ่ในมือเขาเป็นยังไงคะ
ภูมิใจไทยตอนนี้เหมือนติดอยู่กลางสี่แยกไฟแดงเลยครับ คือถ้าจะเหยียบคันเร่งชิงยุบสภาไปก่อนเลย ก็จะหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ถูกต้องครับ ซึ่งกำลังจะเข้าสู่การโหวตวาระ สาม ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เป็นประเด็นที่สังคมจับตาดูอยู่ แต่ถ้าจะเหยียบเบรก รอให้โหวตรัฐธรรมนูญเสร็จก่อน ก็ต้องเจอเวทีซักฟอกของฝ่ายค้าน
ที่อาจจะขุดแผลเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่มาถล่มจนเละเทะก่อนเลือกตั้งได้
เป็นการเดิมพันที่สูงมากทั้งสองทางครับ
แล้วฝั่งพรรคเพื่อไทยล่ะคะ ในฐานะคนที่จะยื่นญัตติ ตอนนี้เขากลายเป็นคนคุมเกมไปเลยหรือเปล่า
กลายเป็นคนคุมสวิตช์ไปโดยปริยายเลยครับ แต่ก็เป็นสวิตช์ที่ตัวเองก็ยังไม่กล้ากดเหมือนกัน
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะก็ต้องชั่งน้ำหนักเยอะมากครับ ถ้ากดปุ่มยื่นอภิปรายทันที แล้วรัฐบาลยุบสภาจริง ๆ ตัวเองพร้อมเลือกตั้งแค่ไหน แล้วที่สำคัญคือจะตอบสังคมยังไง ถ้ากลายเป็นต้นเหตุให้การแก้รัฐธรรมนูญที่ตัวเองก็หาเสียงไว้ต้องล่มไป
อืม เป็นภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าทุกพรรคต่างก็จ้องตากัน ไม่มีใครอยากจะขยับก่อน แต่มีอีกพรรคที่น่าสนใจมาก คือพรรคประชาชน หรือก๊กส้ม ที่ดูเหมือนจะเล่นเกมต่างจากคนอื่นเลย
น่าสนใจมากครับ พรรคประชาชนเลือกที่จะไม่เล่นเกมสั้น เพราะเขาประกาศชัดเจนเลยว่าจะไม่ร่วมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก่อนที่รัฐธรรมนูญจะผ่านวาระสาม
การทำแบบนี้มันฉลาดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะเท่ากับเป็นการค้ำยันรัฐบาลไปในตัว ทำให้รัฐบาลต้องรีบยุบสภาเพื่อหนีซักฟอก และเป็นการเปิดทางให้การแก้รัฐธรรมนูญเดินหน้าต่อไปได้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ฐานเสียงของเขาต้องการเห็น
ขณะเดียวกันเขาก็ไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่า รีบส่งทีมงานลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่หาดใหญ่ เรียกว่าเดินเกมภาคสนามสร้างคะแนนนิยมไปพลางๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ระยะยาวที่เรียกว่าการประนีประนอมครั้งใหญ่
โอ้โห พอวางภาพแบบนี้แล้วเห็นเลยว่ามันเป็นเกมที่ซับซ้อนและเชื่อดเฉือนกันด้วยจังหวะเวลาจริงๆ คือทุกพรรคกำลังจ้องตากัน ไม่มีใครอยากกระพริบตาก่อนเพราะคนที่ขยับก่อน อาจจะแพ้ทันที
ถูกต้องครับ มันคือสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายกำลังคำนวณหาจังหวะเวลาที่ตัวเองจะได้เปรียบที่สุด โดยมีทั้งวิกฤตภัยพิบัติ คะแนนนิยมที่ตกต่ำ ญัตติอภิปรายและอนาคตของรัฐธรรมนูญเป็นตัวแปรสำคัญทั้งหมด
พอเราไล่เรียงมาทั้งหมดแบบนี้ ภาพสุดท้ายที่เห็นมันคืออะไรคะ หรือถ้าจะถามแบบตรงๆ คือ ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่
ผมคิดว่ามันบอกเราสองเรื่องใหญ่ ๆ ครับ เรื่องแรกคือมันแสดงให้เห็นว่า ภัยพิบัติทางธรรมชาติในยุคนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของลมฟ้าอากาศอีกต่อไปแล้ว แต่มันสามารถเป็นตัวจุดชนวน และเปิดโปงความอ่อนแอของระบบการบริหารจัดการภาครัฐได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว
อย่างที่เราเห็นที่หาดใหญ่นี่เอง
ครับ
และความล้มเหลวในการบริหารจัดการนั้น ก็กลายเป็นคะแนนติดลบทางการเมืองที่รัฐบาลต้องจ่ายในราคาที่สูงมาก
ใช่ครับ ซึ่งมันนำมาสู่เรื่องที่สองที่น่าขบคิดยิ่งกว่า ตามทฤษฎีแล้ว การยุบสภาคือการคืนอำนาจให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน เป็นนกลไกที่สวยงามในระบบประชาธิปไตย
แต่พอมาดูสถานการณ์จริง ๆ
ครับ เมื่อเรามองลึกลงไปในสถานการณ์จริงที่แต่ละพรรคการเมืองกำลังว่นอยู่กับการคำนวณผลได้ผลเสีย จังหวะก้าวและความพร้อมของตัวเองเป็นหลัก คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ การเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า มันจะเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนได้ตัดสินใจอย่างแท้จริง หรือมันเป็นเพียงผลลัพธ์ของจังหวะเวลาที่ฝ่ายการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคำนวณมาแล้วว่า ตัวเองได้เปรียบที่สุด และภาพสะท้อนนี้มันกำลังบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับสุขภาพของกลไกประชาธิปไตยไทยในปัจจุบัน